อยากได้เครื่องนับหาซื้อจากที่ไหนคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าเครื่องสะสมบุญบารมีค่ะ ลิขสิทธิ์แท้นะคะ เฉพาะที่ moryakrajeab นะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรุ่นที่สวยมากๆเลยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตเนี่ยนะคะ ก็ให้เป็นศูนย์ แล้วก็สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังค่ะ โดยในหนึ่งชุดนะคะ จะมีเครื่องสะสมบุญบารมีค่ะ แล้วก็จะมีการ์ดนะคะ พลังกำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ เป็นลิขสิทธิ์แห่งเดียวในจักรวาลนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นยันหนุนดวงค่ะ ยันจักรแก้วจักรพรรดิสัมมาอรหังค่ะ นี่นะคะ ช่วยในการหนุนดวงป้องกันภัยเสริมสิริมงคลชีวิตค่ะ นี่เลยนะคะ โดยหนึ่งชุดบูชาเนี่ยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ โดยหากใครสนใจนะคะ สามารถแคปภาพค่ะ แล้วก็ทักเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official แอท ไอ ดัก ซึ่งเดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะพิมพ์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่านเนี่ยมาสั่งสมบุญสร้างบารมีกันโดยเจี๊ยบนะคะจะมีการไลฟ์สดสวดสัมมาอรหังทุกวันค่ะ ที่เวลา สามทุ่มตรงนะคะ ก็จะสวดอยู่ที่วันละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งขึ้นไปค่ะ เพื่อเป็นการอัดพลังบุญอัดพลังบารมีนะคะ เข้าไปที่ตัวเครื่องนะคะ จะทำให้มีการเชื่อมกระแสบุญไปที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ แล้วก็ทำให้ดวงเปิดนะคะ เป็นการเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าสนใจก็มาร่วมสวดด้วยกันทุกวันได้เลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ